ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาศึกษากับอาวุโสเรื่อง กิเลสนะครับ คำว่ากิเลสเนี่ย คือตรงเนี้ย มันยังเป็นจุดที่ว่ายังไม่ค่อยเคลียร์ครับ คือก็จะให้ดูภาพนี้นะครับ คือจะมีกิเลสวัฏฏะ กรรมวัฏฏะ แล้วก็วิบากวัฏฏะ พอเราดูภาพนี้เราก็มาดูประกอบกับภาพนี้ ถ้าการบำเพ็ญธรรมเนี่ย ถ้าจะให้สะดวกเนี่ย ต้อง ตัดที่กิเลสนะครับ ถ้าไม่มีกิเลสเนี่ย มันจะบำเพ็ญธรรมได้สะดวก แล้วเราจะตัดยังไง คือส่วนใหญ่เราจะแก้กันอยู่อะแต่เรายังไม่ได้ตัด เรายังไม่มีเครื่องมือที่จะตัดนะครับ ตอนนี้ฟ้าเบื้องบนเมตตาพระอาจารย์จี้กงเมตตา เป็นในยุคโปรดสามโลก จึงมีวิธีการคือมีเครื่องมือ มาตัดกิเลสได้ พอตัดกิเลสแล้วเนี่ย เมื่อเราไม่มีกิเลสมารบกวน การบำเพ็ญธรรมเนี่ยมันก็จะง่าย ไม่ยุ่งยากอะไร ก็เริ่มต้นคือ ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นก็คือบำเพ็ญธรรมเนี่ย ถ้าจะ ให้สะดวกก็คือต้อง รับธรรมะ กินเจ ชดใช้แล้วก็สร้างบุญแล้วก็กลับคืนได้ มีสั้นๆแค่นี้เองครับ เนี่ย ถ้าคนที่บำเพ็ญธรรมโดยไม่รับธรรมะเนี่ย แล้วก็จะต้องเจอตรงนี้ กิเลสกรรมวิบาก แต่ไอ้ตรงอื่นๆก็เหมือนกัน แต่ตรงนี้มันเป็นอุปสรรคใหญ่ เพราะความเข้าใจ ของเราส่วนใหญ่เนี่ย เรารู้แค่ว่าเรามีกิเลส แต่เราไม่รู้ว่ากิเลสมาจากไหน ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็ยังมีบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ ก็เลยคิดว่าตัวเองมีกิเลส 1,500 ตัณหา 108 ทำให้ไม่สามารถจะออกจากวัฏฏะสงสารได้ แต่จริงๆตรงนี้เมื่อก่อนใช่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว คือ หลังจากเรารับธรรมะแล้วเนี่ย ทางสถานธรรมก็จะมีวิธีการ ให้เรามาเรียนรู้ พอเราเรียนรู้ระยะหนึ่ง ก็เราก็จะ แก้กิเลสได้ เรียนรู้ว่ากิเลสเนี่ยมาจากไหน กิเลสเนี่ยมันมาจากวิบากกรรมนะครับคือก็จะดูภาพนี้ วิบากวัฏฏะเนี่ย คือเราอยู่ในโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวไงเราเกิดมาด้วยกันแล้วมันก็เลยทำให้เราสร้างกรรมแล้วก็ทำให้เกิดวิบากวิบากทำให้เกิดกิเลสกิเลสก็คือสร้างกรรมมันเป็นคนสองฝ่ายซึ่งเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ใช่ตัวเราเองแล้วถ้าเรามาตัดที่ตัวเราเองเนี่ยมันตัดไม่ได้ไงมันยังเกี่ยวพันกับคนอื่นอยู่ ฉะนั้นแบบว่า เราต้องจับจุดให้ถูกนะครับว่าทำยังไง ตรงนี้พระอาจารย์ก็ให้เครื่องมือคือ3ใบคำขอ5ปณิธานมานะครับ และยังบอกอีกว่า ถันจู่อย่าดูเบาปล่อยปะละเลย3ใบคำขอ5ปณิธาน ไปศึกษาให้เข้าใจแล้วจะส่งเสริมคนได้มากเรื่องนี้เป็นพระโอวาทเมื่อปี54นะครับ ให้ที่นครปฐมนะครับตรงนี้พระน้อยก็ บังเอิญอยู่ในหน่วยให้ความรู้สังคมก็เอาพระโอวาทมา พอแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ว่าถ้าเราจะให้มันหมดเร็วใช่ไหม เราก็ตั้งปณิธานข้อหนึ่งตั้งปณิธาน มันมีเหตุปัจจัยมาให้ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยมาอย่างนี้ก็ไม่รู้จะเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ พอเราตั้งปณิธานข้อหนึ่ง ปณิธานข้อนั้นก็คือมหาอภัยทานนะครับคือมัน จะสลายฐานะเจ้าหนี้ของตัวเอง พอเราสลายฐานะเจ้าหนี้ของตัวเองแล้วเนี่ย ลูกหนี้ทั้งหมด ทุกยุคทุกสมัยเนี่ย 60,000 ปีหรือว่า 120,000 ปีอะไรเนี่ย เขาก็จะไม่ต้องมาใช้หนี้เราละเพราะเบื้องบนก็จะลบบัญชีฐานะเจ้าหนี้ให้เรา พอเราไม่มีฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็ไม่ต้องใช้หนี้ การใช้หนี้ของเขาก็คือมาใช้วิบากกรรมนะครับพอไม่มีวิบากกรรม กิเลสก็ขาดเหตุปัจจัย พอกิเลสขาดเหตุปัจจัย มันก็ไม่เกิดนะครับ มันก็ไม่เกิดพอมันไม่เกิดกิเลสเนี่ย การบำเพ็ญธรรมมันก็ง่ายเพราะมันก็อยู่ไปเรื่อยๆทำ ตอบแทนพระคุณชวนคนรับธรรมะ แล้วก็เหลือเจ้าหนี้ภายนอกก็ชวนเขามาเข้าโครงการพอเขามาเข้าโครงการก็ เขาก็มากิเลส ก็จะทุกคนก็หมดกิเลสนะครับพอให้อภัยกันแล้วกิเลสก็ไม่มี ลองจับใจความนะครับเวลาเราไปสถานธรรมเนี่ย อาวุโสจะสอนสั่งให้เราว่าให้ละ ความเคยชินเปลี่ยนแปลงความเคยชิน ไอ้การเปลี่ยนแปลงความเคยชินเนี่ยคืออะไร ก็ตอนก่อนเนี่ย ลูกหนี้มาใช้หนี้เรา ทำให้เรา เกิดกิเลสแล้วก็สร้างกรรม เอ็กเท่าเราเกิดกิเลสจนชินเลย พอตอนหลังเนี่ยพอเราทำตั้งปณิธานมหาอภัยทานแล้วเนี่ยก็ไม่มีลูกหนี้มาใช้ละเหลือแต่ความเคยชินของเรา อย่างความเคยชินที่เราเคย ฆ่าเขากินเขา จากการที่เขามาใช้หนี้ให้เราฆ่าให้เรากินใช่ไหมตอนนี้เขาก็ไม่มาแล้วตอนนี้มันก็เหลือแต่ความเคยชินเนี่ย วันหนึ่งเราก็อยู่แบบเอ๊ะทำไมมันไม่เกิดเลยนะมันเปรียบเหมือนเจ้าหนี้อ่ะเมื่อไม่มีลูกหนี้มาใช้หนี้ก็นั่งคอยวันหนึ่งวันหนึ่งทำไมหมายถึงทางโลกนะครับก็ไม่มีใครมาใช้หนี้ก็เหงาเหงาว่าไม่มีใครมาใช้หนี้เลย เพราะว่ามันตัดไปแล้วอะตัดเหตุตรงนี้มันคือการแก้เหตุโดยตรงเลย ถ้าเราไม่แก้เหตุนะครับเราคอยแต่มาป้องกันผลเนี่ยมันป้องกันยากและคนที่ไม่มีพลังจิต แข็งแกร่งเนี่ยจะป้องกันไม่ได้ แต่นี้เราแก้เหตุเลยเบื้องบนแก้เหตุให้เรา แก้เหตุแล้วแต่นี้เหลือแต่ความเคยชิน เราก็จะเคยชินจะไปทำแต่มันก็ขาดเหตุปัจจัยอ่ะมันก็ทำยากเช่นไปกินเขาไปฆ่าเขาเนี่ยเพราะมันไม่มีอะไรมามันก็เหมือนเจ้าหนี้ที่ไม่มีลูกหนี้ก็เดินหาลูกหนี้ไปก็ลูกหนี้ก็ไม่มีเพราะตัวเองไม่มีฐานะเจ้าหนี้เพราะเขายกให้แล้วอ่ะยกแล้วก็ไม่มี ก็จึงว่า ตรงนี้มันจึงเป็นความแยบยล ความวิเศษของธรรมะคือ เนี่ยคุณานุคุณที่ยิ่งใหญ่ของธรรมะก็คือตรงเนี้ย คือ สามารถ ลบล้างวิบากกรรมได้ พอลบล้างแล้วเราพอโครงการนี้มันขึ้นมาใช่ไหมเรามาพบปะกันเนี่ยล้วนแต่เคยเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน เมื่อเข้าโครงการหมดทุกคนลูกหนี้ก็หมดเจ้าหนี้ก็หมด แต่ลูกหนี้ภายนอกที่ไกลๆอ่ะไม่ต้องห่วงครับเพราะไกลเกินไป ไกลเกินไปก็คืออยู่กันทิศละทางอ่ะมันคงใจนานมากมันคงจะโคจรไม่มาพบกันหรอกไม่มายากไอ้ที่มาเจอกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นเจ้าหนี้กันทั้งนั้นแหละ เป็นทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้มาชดใช้กัน ฉะนั้นก็จึงวันนี้ก็จึงมาชวนอาวุโสทุกท่านเนี่ย ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเพื่อ แก้ที่ต้นปัญหาเป็นแบบอย่างให้ทุกคน เมื่อแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้เนี่ย ผลมันก็ไม่มีนะครับเพราะผลมันจะเกิดจากเหตุ นี่เบื้องบนประทานมาให้โดยตรงนะครับถ้าไม่มีการรับธรรมะไม่มีมิพระโพธิสัตว์ให้ตั้งปณิธานเนี่ยก็ไม่มันก็ขาดเหตุปัจจัยเพราะทุกอย่างอะ ล้วนมีจากเหตุปัจจัยทั้งสิ้นเลยนะครับ ที่ความเคยชินเนี่ยคืออะไรความเคยชินเนี่ยก็เปรียบเหมือนว่าเราเปิดไฟปุ๊บไฟติดเราเปิดพัดลมปั๊บพัดลมทำงาน จนคนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่ามันทำงานคิดว่าตัวในพัดลมหรือไฟฟ้าเนี่ยมันมีอยู่ในตัวของมันแต่จริงๆไม่ใช่มันมาจากโรงไฟฟ้าไกลๆนู่นนะครับจากโรงผลิตไฟฟ้าถ้าโรงผลิตไฟฟ้าไม่มีหรือว่าเราตัดสายเคเบิล ออกใช่ไหม ไฟก็ไม่มีบ้านเราก็เปิดพัดลมก็ไม่ติดเปิดไฟก็ไม่ติดก็แบบเดียวกันนะครับถ้าเรา ล้างฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วมันก็ไม่มีก็เหมือนการตัดกระแสไฟอ่ะ มันก็ไม่ทำงานและพอไม่ทำงานเนี่ยมันก็จะอยู่เฉยๆจิตของเราเนี่ยปกติมันไม่ได้มีกิเลสตลอดเวลานะครับขันธ์ห้าก็ไม่ได้มีกิเลสตลอดเวลา เมื่อมันมีวิบากมาใช้หนี้ กิเลสมันจึงเกิด มันไม่ใช่อยู่ๆมันเกิดเองเพราะทุกอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีอะไรเกิดเองไม่ได้มาเจอกันเองหรอกมันมีเหตุปัจจัยของมัน สมัยโบราณยังมีคนถามพระพุทธเจ้าว่าไฟอ่ะ มันมาจากไหนแล้วมันไปไหน มันก็อยู่ในอากาศเนี่ยแต่มันไม่มีเหตุปัจจัยมันก็ไม่มาถ้าเหตุปัจจัยมากมันก็มากพอหมดเหตุปัจจัยมันก็หายไป เนี่ยมันเหมือนไอ้กิเลสที่จะมาทำให้เราสร้างกรรมเนี่ย พอมันหมดเหตุปัจจัยมันก็ไม่มีแล้วครับมันก็หายไป ก็เวลา เราคิดเราต้องคิดแบบวิทยาศาสตร์เพราะนักวิทยาศาสตร์ทางตะวันตกอ่ะยังบอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้ มีหลักการแล้วก็มีเป็นหลักวิทยาศาสตร์เลย ก็เปรียบเหมือนที่เขาบอกว่าไฟมาจากไหนอ่ะอย่างไฟฟ้ามาจากไหนเนี่ยไฟฟ้าก็อยู่ในอากาศเนี่ยเราผลิตเครื่องมือขึ้นมาคือไดนาโม พอมาหมุนมันก็จ่ายไฟไปมันก็เอาไฟมาจากในอากาศเนี่ยจ่ายไฟมาให้ พอมันมาตามสาย เรามองไม่เห็นหรอกมันมาผ่านไฟหลอดไฟผ่านพัดลมผ่านอะไรมันก็ทำงานได้เนี่ยมันก็อยู่ในอากาศนี่แหละ คือมันเป็นอย่างเงี้ยมันจึงทำให้ เราจึงบริหารได้ไง คือไม่ใช่ว่าบริหารไม่ได้มันอยู่ที่เรารู้กับไม่รู้เท่านั้นเอง คือมันสมัยก่อน ในยุคสมัยก่อนจริงๆอ่ะที่เขาทำไม่ได้เพราะเขาไม่มีเครื่องมือไง อย่างที่น้อยพูดถึง แก๊ส NGV เนี่ย ความดันมันสูงมากถ้าเราใส่ถังแก๊สธรรมดาหรือว่าถัง LPG เนี่ยมันระเบิดหมดเลยปั๊มน้ำมันก็พังหมดเลยเพราะอะไร เพราะเขาไม่มีถังที่จะใส่มันไง มันเบามากแก๊สตัวนี้มันเบามากมันลอยขึ้นสู่ที่สูงอย่างรวดเร็วเลยนะ แต่เราสามารถมีเครื่องมือนะ ของเบาที่สุดเราเอามาอัดให้แน่น จนมันหนักแล้วก็ขายได้เป็นกิโลกิโลกิโลละ10 กว่าบาทนะครับนะของเบาเรามาทำให้หนักแล้วขายได้ เนี่ยเพราะมีเครื่องมือถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ย ยุคก่อนเขาทำยังไงเขาเพียงแต่ใช้ความคิด ใช้อ้อนวอน ใช้สวดมนต์ มันมีผลเป็นบางเรื่องแต่บางเรื่องมันไม่มีนะครับ จึงกราบเรียนอาวุโสทุกท่านให้ทราบเวลานี้ เหมือนการที่ว่าตอนนี้เหตุร้ายภัยพิบัติเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากธรรมชาติส่วนหนึ่งเกิดจากเจ้าหนี้ ส่วนที่เกิดจากเจ้าหนี้เนี่ย พอเขามาทวงหนี้เขาก็รวมตัวกันเป็นรวมตัวทั้งพญามารทั้งอสูรเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ย เรารับธรรมะเราได้รับการคุ้มครองแต่เขาก็ยังมีใช้วิธีการภายนอกมาเล่นงานเรา ฉะนั้นเราอย่าป้องกันนะครับ เราดีก็เขาดีกว่า ฉะนั้นวันนี้ก็มาเชิญอาวุโสทุกท่านเนี่ยทำบุญให้เจ้าหนี้พญามารอสูร เขาได้รับบุญแล้วเราก็ให้อภัยเขาด้วย เพราะว่าเราพอเราให้อภัยเขา เขาก็ให้อภัยเราก็คือให้อภัยซึ่งกันและกัน ชวนเจ้าหนี้พญามารอสูรมาให้อภัยเข้าโครงการหมดเลยเราทำให้เสร็จเลยเพราะเราใช้เครื่องมือทำเนี่ยทำได้สมัยก่อนต้องอัตหิอัตโนนาโถนะครับไม่ได้ทำให้ใครไม่ได้ ยุคนี้ทำได้ครับเพราะเราใช้เครื่องมือ เครื่องมือนี่มันทำได้สารพัดนะครับเราดูในโลกนี้แทบจะไม่มีอะไรที่ทำเกิดขึ้นเอง มีแต่ ใช้เครื่องมือทำทั้งนั้นเลย อาวุโสลองสังเกตดูจริงๆไม่ใช่ คือการ ต่างยุคต่างสมัยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป คือถ้าผู้ไหนไม่เชื่อก็ต้องลองทดสอบนะครับทดสอบทำตามขบวนการเนี่ย ถ้าทำตามขบวนการมันจะเกิดจริงๆ ทดสอบได้หลายๆอย่างที่มองเห็นง่ายๆก็คือเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยเราสามารถสื่อสารกันได้ไกลๆสมัยก่อนไม่ได้นะครับ ไม่ได้ตอนนี้ก็ได้ อะไรที่เราคิดว่าไม่ได้อะในยุคนี้มันได้หมดเลย แล้วไม่ต้องกลัวใช้ของผิดประเภทด้วย เพราะว่าสมัยก่อนนะ เราต้องใช้กล้องถ่ายรูปตอนนี้เราใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ มันทดแทนนะทดแทนกันได้ จะ พูดไม่หมดครับสิ่งทดแทนแล้วก็สิ่งที่มีเนี่ยขอให้เราเปิดใจ หลักธรรมก็เหมือนกันมันก็มีอะไรใหม่ๆมาเบื้องบนก็ส่งมาให้ใหม่ๆส่งผ่านพระโอวาทมา ไม่ได้ลบหลู่นักธรรมอุโสรุ่นเก่านะครับคือฟ้าส่งมาใหม่ๆ ขอให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ มันก็ แล้วสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับ กราบขอบพระคุณอาวุโสทุกท่านครับที่ฟังจนจบแล้วก็หากพูดล่วงเกินท่านผู้ใดก็ขออภัยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาทานอภัย นักธรรมอุโสช่วยชี้แนะส่งเสริมแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับคุณน้อยอัดลง YouTube ทุกวัน มีข้อผิดพลาดก็ช่วยกันติงช่วยกันผลักดันถ้าโครงการนี้สำเร็จโลกจะเป็นสันติภาพนะครับ เพราะว่ามหาอภัยทานเนี่ยเอาคนผิดออกจากใจ โลกก็จะสันติภาพ เพราะว่าไอ้เครื่องมืออย่างอื่นน่ะ ไม่มี แล้วเราจะไปใช้คอยให้เขามาใช้หนี้เราจนหมดเนี่ย แล้วเราใจเราถึงจะหมดฐานะเจ้าหนี้เนี่ยมันนานเกินไปนะครับ ไม่รู้ว่าลูกหนี้เรามีกี่เท่าไหร่ เราให้อภัยครั้งเดียวมันจบอะ ครับตรงนี้ก็ ขอพูดยาวหน่อยนะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ